ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูคอนโดนะครับ หนึ่งห้องนอนนะครับ อันนี้อยู่ที่โครงการ Venio สุขุมวิท สิบ นะครับ ตัวโครงการก็อยู่ในซอยสุขุมวิท สิบ นะ เป็น low rise ของทางอนันดานะ ห้องนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา touch up นะครับ ให้ห้องมันดูสวยขึ้นนะฮะ เข้ามาโซนแรกเป็นครัวนะฮะ ห้องที่เนี่ยเขาก็จะเน้นพวกสีเทานะ เพราะ Venio จะให้ดูเท่ๆนิดหนึ่งตามสไตล์อนันดา นะครับ แต่ว่าสิ่งส่วนที่ผมทำก็คือติดพวก wallpaper นะ เดี๋ยวดูโซน living ก่อน เพราะว่าโซน living เนี่ยก็คือผมมีการปรับแก้นะครับ อย่างโซนแรกเลยตรง โต๊ะนะครับ ตรงโต๊ะทานข้าวเนี่ยผมก็แขวนโคมไฟนะ ห้องจะได้ดูมีมิติมี layer อันนี้ก็โคมไฟมันมีแกนสีทองหน่อย มันก็ดูห้องมันดูสว่างขึ้นนะครับ โต๊ะทานข้าวเนี่ยเดิมมันเป็น top กระจกนะครับ แล้วเดิม top มันแค่นี้ ผมก็สั่งหินอ่อนนะครับ มาตัดวางเข้าไป พอวางหินอ่อนสีขาวเข้าไปเนี่ย มันจะดูป๊อปขึ้น เพราะเดิมมันจะเป็นเทาๆเป็นอะไรไปหมดนะครับ มันก็ทำให้โซนตรงนี้มันดูสวยขึ้น นะครับ ส่วนผนังด้านหลังนี่นะฮะ ผนังด้านหลังเนี่ย นะ เดิมมันก็เป็นทาสีธรรมดานะครับ ทางผมก็มาเพิ่มติดวอลเปเปอร์นะนี่ติดวอลเปเปอร์แต่ว่าติดให้มันเป็นสีเทาเข้มขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นสีเทาเข้มเนี่ย เหมือนผนังนี้มันจะเป็นผนังที่โฟกัสในห้องเนี่ยดูแล้วสายตามจะโฟกัสมาที่ผนังนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแขวนกระจกกลมนะตรงโต๊ะทานข้าวทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็มีการเล่นเส้นพุ้นเนี่ยฮะพุ้นอลูมิเนียมสีดำนะสามเส้น มันทำให้ตรงผนังเนี่ยจริงๆมันก็คือผนังธรรมดานั่นแหละ แต่พอเรากุ้นเส้นเข้าไปติดวอลเปเปอร์สีเข้มขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ผนังนี่มันดูมีดีไซน์ขึ้นนะเหมือนมีจังหวะจะโคนขึ้นนะครับ แล้วก็ชั้นวางตรงนี้ผมก็ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ชั้นวางก็ทำให้มันเป็นมุมโค้งนะครับ ไม่ไม่ชนหัวคนนะ แล้วก็ใช้เป็นไม้สีเข้มนะพอวางของโชว์มุมตรงนี้มันก็จะสวย นะครับ ไอ้พวกตู้พวกอะไรเนี่ยมันก็เป็นของที่โครงการเขาให้มานั่นแหละ พวกนี้เราไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าอย่างห้องนี้พื้นเนี่ยสีมันค่อนข้างจืด ผมก็จะติดพรมให้มันมีสีที่มัน อุ่นขึ้นมานิดนึง วางไปห้องมันจะได้ดู cozy นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะเวลาทำพวกคอนโดเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ดูคืออย่างงานม่านอย่างเงี้ย ม่านเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีหลืบฝ้าลงมาตรงนี้นะฮะมันมีงานระบบพวกท่อของครัวมา มันทำให้ตรงเนี้ยเราไม่สามารถจะทำรางม่าน ชิดไปได้นะรางม่านมันก็เริ่มที่ข้างล่าง ผมก็ต้องทำบางรางนะครับบางรางผ้ามาปิด เพื่อให้มันดูครบดูสมบูรณ์นะครับ มันจะได้เหมือนว่ากระจกเนี่ยมันพุ่งเต็มขึ้นไป นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ก็เป็นดีไซน์เล็กๆน้อยๆแหละที่ที่จะทำให้ห้องมันดู ห้องมันดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ โอเค ถัดมานะฮะ ตรงห้องน้ำเนี่ยมันก็จะสามารถเข้าได้จากทั้งทาง living room กับทางกับทาง ห้องนอนนะ ในในโซนของห้องนอนนะฮะตรงพวกโต๊ะเนี่ยก็เป็นโต๊ะของโครงการให้มานะครับผมก็มาเพิ่มอย่างกระจกเงากลมเนี่ยมาเพิ่มกระจกเงาให้มันดู ล้อกันกับอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะทำให้ห้องมันดูเปิดดูกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าห้องนี้เดิมมัน มันมันจะทึมๆนิดนึงนะครับพอมาเพิ่มกระจกเงาก็ดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ติดวอลเปเปอร์นะอย่างผนังตรงนี้ก็คือกุ้นสีดำขึ้นมากุ้นอลูมิเนียมสีดำก็คล้ายๆกับดีไซน์ของฝั่งตรงตู้ทีวี นะครับเตียงได้เป็นเตียงห้าฟุตนะครับเอ่อเตียงห้าฟุตเนี่ยก็โครงการก็แถมมาแหละนะครับแต่ว่า เราก็ตกแต่งใส่พวกรูปภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ผนังนี้เดี๋ยวเดินมาเนี่ยผนังเนี่ยมันมันก็จะเป็นผนังที่มันว่างๆนะฮะ space มันพอดีเลยมีแอร์อยู่ข้างบนเราก็ติดรูปให้รูปมันดูลึกเข้าไปหน่อยนึง นะครับในส่วนของตรงนี้มันจะเป็น window นะมันก็เหมือนเป็นเป็น bay window ออกไปนะครับแทนที่เราจะปล่อยพื้นที่ให้เสียไปเนี่ยเราก็ทำเป็นโต๊ะทำงานนะครับอย่างนี้โต๊ะทำงานก็จะมีลิ้นชัก นะครับแล้วก็ top ก็เป็นหินอ่อนนะฮะก็คุยกันว่าเอออันนี้เอาลายแบบ ดำๆหน่อย Black Forest ให้มันดู เทาๆดำๆเข้มๆเท่ๆต่อไปเลยนะตรงนี้ก็ก็เป็นมุมทำงานนะครับจริงๆก็ คือผมไม่อยากจะเพิ่มเก้าอี้อีกอันหนึ่งเพราะไม่งั้นห้องนี้มันจะเก้าอี้เยอะไปหมดจริงก็เราดึงเก้าอี้โต๊ะทานข้าวมาวางตรงโต๊ะทำงานก็ได้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เนื่องจากว่าพื้นที่มันมันไม่ได้มีเยอะนะฮะตรงนี้ผมก็เลือกใช้โคมไฟที่มัน เป็นเหมือนโต๊ะข้างเตียงได้ด้วยนะมันก็เป็นเหมือน ดีไซน์ที่มัน integrate กันมาเลยไม่ต้องมาแยกโต๊ะข้างเตียงอันนึงโคมไฟอันนึงอันนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยสวยเลย นะครับก็โดยรวมๆห้องนี้ก็เป็นสามสิบสี่ตารางเมตรนะฮะที่บอกว่า ก่อนแต่งเนี่ยมันจะดูแบบดูแข็งๆหน่อยแต่พอเรามาวาง prop แต่งจัดให้มันครบเนี่ย มันก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็ เอ่ออย่างพวกในตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ทางอนันดาเขาจัดมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่าง ใน detail ก็ ตู้เสื้อผ้าผมก็มีเพิ่มชั้น เพิ่มรังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับมันก็จะได้แขวนผ้าได้สอง สองเป็นสองเท่านะครับก็เป็นการ ของเดิมแหละแต่เรามา modify ให้มันดูดูครบดูสมบูรณ์ขึ้น นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ ห้องที่ Venio นะครับสุขุมวิทสิบนะก็จะเป็นห้องที่มัน fully furnished อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทาง Why Buy เราเนี่ยเรามาช่วยตกแต่งเพิ่มมาช่วยทำให้ห้องเนี่ยมันดูสมบูรณ์ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับเป้าหมายห้องนี้เจ้าของก็อยากจะปล่อยเช่าซึ่ง ในการที่ปล่อยเช่าเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราตกแต่งห้องให้มันดูสมบูรณ์ให้มันดูสวยคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเออมันมีมุมที่มันน่าอยู่เข้ามาแล้วมันพร้อมอยู่เลยเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ห้องมันปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นแล้วก็ในระยะยาวเวลาขายห้องมันก็ต้องง่ายขึ้นด้วย นะครับก็ถ้าใครสนใจมีคอนโดที่อยากจะตกแต่งนะฮะหรือว่าอยากให้ผมเข้าไปดูอยากขอคำปรึกษาก็ โทรหา มาได้ตามเบอร์ในเพจนะครับหรือว่าติดตามทางเพจ Facebook นะครับ Why Buy This Condo แล้วก็ใน YouTube ก็ Why Buy This Condo นะครับโอเควันนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยว หาห้องใหม่ๆมาอวดเพื่อนๆอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ